จากวิกฤตปัญหาที่เป็นสาเหตุทำให้เมืองเชียงใหม่ตกอยู่ในอาการป่วย ทั้งปัญหาขยะ น้ำเสีย การจราจรติดขัด และการลดลงของพื้นที่สีเขียว ด้านหนึ่งผูกโยงอยู่กับปัญหาผังเมือง ด้วยเหตุนี้ภาคีแก้ไขปัญหาผังเมือง โดยเครือข่ายนักผังเมืองเชียงใหม่ ที่เกิดจากการรวมตัวของอาจารย์ด้านผังเมืองจากรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆ และนักผังเมืองอิสระทั่วจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชาวเมือง ออกแบบกำหนดผังเมืองภาคประชาชน นำร่องจากแขวงศรีวิชัย แขวงที่มีความสำคัญและหลากหลายด้วยแง่มุมทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และทรัพยากรธรรมชาติ โดยเลือกย่านนิมมานเหมินและสวนดอก เพื่อวางผังแก้ไขปัญหาระดับย่าน แล้วลงมือปรับปรุงทันที โดยเฉพาะปัญหาจราจร ที่จอดรถ และปัญหาเสียงดังรบกวนจากผับบาร์ด้วยความร่วมมือระหว่างภาควิชาการ เทศบาล ผู้ประกอบธุรกิจในย่าน และชาวบ้านในพื้นที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณอีกครั้งเข้าสู่รายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมือง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายสำหรับการออกอากาศในรายการของเรา แน่นอนครับตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีแขกรับเชิญที่เข้ามาร่วมพูดคุย มีพื้นที่ทดลองที่จังหวัดเชียงใหม่ และเมืองต้นแบบทั้งในและต่างประเทศ ก็เพื่อที่อยากจะให้คุณได้เห็นปัญหารวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านั้นนำไปปรับใช้เพื่อที่จะพัฒนาเมืองของคุณที่คุณอยู่ อีกอย่างหนึ่งครับ ไม่นานนี้เราก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมเชื่อเลยนะครับว่าองค์ความรู้ต่างๆ ที่รายการของเราได้นำเสนอ น่าจะเป็นการนำไปพัฒนาและต่อยอดให้กับเมืองหลวงและเมืองต่างๆ ให้มีการพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น และวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา 3 ท่านด้วยกันครับ
เราได้ร่วมกันทำบ้านเมืองของเราให้ดีขึ้น มันโอกาสของการแก้ปัญหาเป็นโอกาสของการพัฒนา
อาจารย์สมสุข บุญยบัญชา เลขาธิการมูลนิธิศูนย์ศึกษาที่อยู่อาศัยแห่งเอเชีย
การที่ให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมที่มากขึ้นเนี่ย นะครับผมว่านั่นคือประเด็นสำคัญของความสำเร็จ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพนันท์ ตาปนานนท์ อาจารย์ประจำภาควิชาการวางแผนภาคและเมือง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ข้อสำคัญมากคือคนในเมืองต้องเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวเองจากสาเหตุของปัญหามาเป็นพลังในการพัฒนาเนี่ยเมืองมันพลิกทันทีเลย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริญญา เทวานฤมิตกุล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านแล้วนะครับอาจารย์ปริญญาอาจารย์สมสุขและอาจารย์นพนันท์สวัสดีทั้ง 3 ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เชิญมาทั้ง 3 ท่านเลยเพราะว่าเป็นเทปสุดท้ายคือเราออกอากาศวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ เริ่มต้นมาคือเราได้เห็นปัญหา ต่างๆของเมืองเราได้เห็นวิธีการแก้ไขการระดมความคิดต่างๆอยากจะรบกวนอาจารย์นพนันท์ครับช่วยสรุปภาพรวมนะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการของเราครับ
ครับถ้าเรามองภาพทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าเราเริ่มต้นจากว่าปัญหาของเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับแล้ว เราก็โยงเข้ามาหากรณีของ เมืองตัวอย่างของเรานะครับก็คือเมืองเชียงใหม่ ผมว่าสิ่งแรกสุดเนี่ยที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องที่เรากำลังพูดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือการระบุว่าอะไรคือปัญหา แล้วผมว่าสิ่งที่เขาค้นหากันออกมา โดยประชาคมของ เชียงใหม่เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็พูดว่ามีปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมครับเราก็พบว่ามันมีอยู่5ตัวนะครับไล่เรียงกันมาตั้งแต่ขยะ นะครับน้ำเสียใช่ไหมครับพื้นที่สีเขียวการจราจร
การจราจรด้วยครับ
แล้วก็ผังเมืองสิ่งที่น่าสนใจอันนึงนะครับผมรู้สึกว่านอกจากว่าจะรู้ว่าอะไรคือปัญหา นะครับเพื่อทำให้เรารู้ว่า เรากำลังเดินทางไปถูกต้องหรือเปล่ากับการแก้ไขสิ่งนั้นนะครับเพราะตัวสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าใครล่ะที่จะเป็นคนที่ ต้องเข้ามา ช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ผมว่าในภาพโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะนึกถึงภาครัฐ แต่เพราะว่าเชียงใหม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับเชียงใหม่กลับบอกว่าไม่ใช่แค่รัฐ ใช่ไหมฮะแต่ว่ามีอีกหลายภาคีที่ มีส่วนร่วมตรงนั้นกลุ่มนักวิชาการนี่ก็อาจจะเป็นคนซึ่งฐานความรู้มีอะไร
อืม
บอกอะไรได้บ้างใช่ไหมครับใช้เป็นประโยชน์ตัวประชาชนเองเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้การบริหารจัดการเมืองนะครับจะมีประสิทธิภาพเราเห็นถึงนะครับภาคธุรกิจและท้ายสุดนะครับคนที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในภาพกว้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับคือสื่อ ครับเพราะฉะนั้นเขาดึงคนเข้ามาช่วยกันทำงานด้วยกันแต่ว่าในรายละเอียดนี้จริงแล้วถ้าเราดูนะครับมันจะมีอะไรซ่อนแฝงอยู่เยอะมาก มองไม่กระทั่ง คนไร้บ้านใช่ไหมครับเราเห็นว่าเอาคนไร้บ้านซึ่งบางทีเราคิดว่าเขาเป็นคนซึ่งเป็นปัญหาของเมืองเป็นปัญหาของสังคม
อืมครับ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีประโยชน์มีคุณค่า ดึงเขาเข้ามาเนี่ยเขากลายเป็นพลังอันใหญ่มาก นั้นผมว่าทั้งหมดนี่มันคือการเรียนรู้อย่างนะครับของงานอันนี้ที่เราพบกันมาในตลอดรายการนี้ครับ
ครับอาจารย์สมสุขครับเห็นการร่วมมือกันแบบนี้แล้วอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ดิฉันคิดว่าเมืองเนี่ยเป็นที่ที่ คนอยู่ร่วมกันใช่ไหมเราทำงานร่วมกัน เพราะนั้นเราจะดูแลจัดการร่วมกันได้อย่างไร ทำอย่างไรเราจะเห็นภาพของภาคประชาชนเนี่ยมีชีวิตชีวาเป็นภาคที่เข้ามามีส่วนในการร่วมคิดร่วมจัดร่วมทำอะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีกลุ่มประชาคมมีชุมชนเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะคะมากมายเลย มีวัฒนธรรมมีแกนกลางที่ ศรัทธาวัดอะไรต่างๆนี่ยังมีโครงสร้างที่เต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยจะขึ้นมาร่วมคิดร่วมทำร่วมจัดร่วมแก้ปัญหานะคะเราก็จะได้ทุนของผู้คนทุนของความรู้ ทุนของการจัดการนะคะแล้วก็จะได้ทุนสังคมเนี่ยกลับคืนมาด้วยมันมีอยู่มากมายมหาศาลเลยนะคะเราได้เห็น ในภาพที่ออกมาเนี่ยคนไป ร่วมจัดคลองแม่ข่าอะไรเนี่ยนะคะร่วมกันลอกร่วมไปลุยน้ำ
อ๋อฮะ ครับ
หน้าตา happy นะแจ่มใสนะคะมีความรู้สึกว่าเราได้ร่วมกันทำบุญเราได้ร่วมกันทำบ้านเมืองของเราให้ดีขึ้น
ครับ
มันโอกาสของการแก้ปัญหาเป็นโอกาสของการพัฒนาเป็นโอกาสของการสร้างการเชื่อมโยงทางสังคมใหม่ๆให้เกิดขึ้นด้วยดิฉันคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญที่ได้เห็นจากไอ้เรื่องที่ประชาคมมาร่วมคิดร่วมทำในเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วทำอย่างไรเราจะทำให้เรื่องนี้ เป็นกลไกที่เข้มแข็งเดินหน้าต่อไปได้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ชมสารคดีแล้วต้องกลับมาคุยกันในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ดูว่าเป็นแนวทางต่อไปในการพัฒนาอาจจะไม่ใช่แค่เมืองเชียงใหม่แต่เป็นเมืองอื่นๆด้วยต่อไปในอนาคต
ค่ะ ใช่ค่ะควรจะทำให้ทั่วเลยค่ะ
ครับอาจารย์ปริญญาล่ะครับ
ครับการที่ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของเมืองเนี่ยเป็นที่ยุตินะฮะคือทั่วโลกก็เห็นหมดแล้วนะครับที่คิดได้อะนะครับมันต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพราะลำพังเพียงภาครัฐ
ครับ
ทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับจัดการปัญหาไม่สำเร็จหรอก นะครับภาครัฐอย่างมากก็จ้างผู้รับเหมามาสร้างโน่นทำนี่คือมีกายภาพขึ้นมาได้
ครับ
มีทางมีถนนมีโน่นมีนั่นขึ้นมาที่เป็นสิ่งก่อสร้างแต่ว่าในการจะเกิดวิถีชีวิตที่มันเป็นเรื่องของความน่าอยู่ความเป็นสีเขียวการแก้ปัญหาของเมืองจะเห็นได้ว่าเรื่องส่วนใหญ่นะครับเรื่องขยะเรื่องน้ำเรื่องจราจรเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากคนในเมือง นะฮะต่อให้เทศบาลเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่คิดวิธีการหรือระบบ ที่ดีออกมาได้แต่ถ้าคนในเมืองไม่ร่วมด้วย มันก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับคือเรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยชัดเจนแล้วก็ เรา ปัญหาคือว่าเราทำยังไงอ่ะ คือเราก็มาดูเชียงใหม่กันไงว่าเชียงใหม่เขาทำแบบเนี้ย
ดีเลยครับอาจารย์ปริญญาครับถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับตามดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าวันนี้บทสรุปของรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมืองตั้งแต่เทปแรกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญได้เลยนะครับ
เมืองเชียงใหม่มหานครแห่งล้านนา วันนี้ยังต้องเผชิญกับปัญหาดังเงาที่ติดตามมากับการพัฒนาและการเติบโตของเมือง ทั้งปริมาณขยะที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้ำในคลองสายหลักอย่างคลองแม่ข่าเน่าเสียเรื้อรังมานาน การจราจรติดขัดเข้าขั้นวิกฤต การลดลงของพื้นที่สีเขียว และปัญหาผังเมือง พลเมืองชาวเชียงใหม่จากทุกภาคส่วนจึงลุกขึ้นมาระดมสรรพกำลังรักษาอาการป่วยของเมืองร่วมกันอีกครั้งด้วยการผนึกกำลังพลเมืองเบญจภาคีทั้งภาควิชาการภาครัฐภาคธุรกิจภาคประชาชนและสื่อสารมวลชนก่อเกิดคณะผู้ร่วมก่อการและกำหนดยุทธวิธีแยกย่อยลงไปใน5ปัญหาหลักของเมืองประกอบด้วยภาคีแก้ไขปัญหาขยะภาคีแก้ไขปัญหาน้ำเสียคลองแม่ข่าภาคีแก้ไขปัญหาจราจรภาคีแก้ไขปัญหาพื้นที่สีเขียวและภาคีแก้ไขปัญหาผังเมืองพวกเขามีเวลาในระยะเริ่มต้น1ปีก่อนจะสรุปบทเรียนและขยายผลการแก้ไขปัญหาเมืองสู่ขั้นต่อไป ทางฝั่งของการแก้ไขปัญหาขยะที่มีโมเดลทดลองแก้ไขปัญหาใน3ระดับคือระดับต้นทางหรือในระดับครัวเรือนห้างร้านสำนักงาน 2. การบริหารจัดการขยะในระดับสาธารณะหรือระดับชุมชนเมืองและ 3. การกำจัดขยะปลายทางและกลไกบริหารจัดการในอนาคต
ขยะเนี่ยมันมีสองอย่างกำจัดหรือจัดการ ถ้ากำจัดปุ๊บคุณรังเกียจมันใช่ไหมคะคุณต้องกำจัด เพราะฉะนั้นคุณก็มองมันเป็นสิ่งที่เน่าเหม็นสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่ถ้าเราจะจัดการกับมันเนี่ยในกองขยะกองหนึ่งเนี่ยมันมี สิ่งที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ ถ้าแยกออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องทิ้งมาก
คำถามแรกที่ต้องตอบให้ได้ต้องตีให้แตกก็คือห้ามมีขยะตกค้างแม้แต่วันเดียว พื้นที่ในเขตเทศบาลแค่ 40 ตารางกิโลเนี่ยแล้วก็ขยะวันหนึ่ง 300,000 กว่ากิโล เพราะฉะนั้นติดค้างวันหนึ่งก็วุ่นวายแล้วนะครับยิ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่เรียกว่าเกือบจะมีกิจกรรมตลอดเวลาอย่างเงี้ยทำให้เราไม่สามารถมีขยะติดค้างได้เลย
จากการจัดการปัญหาขยะที่ดำเนินการคู่กันไปทั้งต้นทางชุมชนสาธารณะและออกแบบกลไกจัดการอนาคตโดยภาควิชาการคือผู้นำชักชวนให้ความรู้กลุ่มคนองค์กรต่างๆเทศบาลก็ผลักดันนโยบายการจัดการขยะครบวงจรโดยดึงภาคประชาชนอย่างพี่น้องกลุ่มคนไร้บ้านเข้ามาจัดการในสถานีคัดแยกซึ่งได้แนวร่วมนักเรียนนักศึกษามาผลิตสื่อรณรงค์โครงการและเผยแพร่ผ่านสื่อท้องถิ่นแขนงต่างๆทำให้1ปีของช่วงระยะเวลานำร่องสามารถลดปริมาณขยะทั้งเมืองได้ถึง 10% ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาน้ำเสียคลองแม่ข่าครั้งนี้ทางภาคีได้ออกแบบโมเดลการแก้ไขปัญหาร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพโดยใช้ชื่อว่าระบบการจัดการน้ำเสียระดับเมืองเชิงนิเวศ 3 ระดับ 1. การลดปริมาณน้ำเสียจากต้นทางคือจากครัวเรือนชุมชนและตามอาคารสาธารณะ 2. การบริหารจัดการพื้นที่และทางน้ำสาธารณะคือระบบจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนอย่างมีส่วนร่วมและระบบรวบรวมน้ำเสีย 3. การบริหารจัดการน้ำเสียปลายทางและกลไกบริหารจัดการในอนาคตคือระบบบำบัดน้ำเสียรวมแบบผสมผสานระบบการเก็บค่าธรรมเนียมรวมถึงการออกแบบระบบการดูแลรักษาที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน การแก้ไขปัญหาน้ำเสียคลองแม่ข่าเริ่มจากประสานผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายสู่เวทีระดมความคิดเห็นสร้างให้ทุกคนมีหน้าที่แล้วสามารถทำหน้าที่นั้นได้ทันทีโดยภาควิชาการออกแบบนวัตกรรมบำบัดน้ำเสียทั้งต้นและปลายทางภาครัฐผันน้ำดีเข้ามาเติมและจัดระเบียบผู้อยู่อาศัยสองฝั่งคลองด้วยกลไกบ้านมั่นคงควบคู่กับการบังคับใช้เทศบัญญัติน้ำทิ้งอย่างจริงจังรวมถึงทดลองออกแบบสร้างบึงประดิษฐ์ร่วมกับชาวเมืองภาคประชาชนก็ใช้ศรัทธาความเชื่อของคนกับน้ำเข้ามาปกป้องรักษาส่วนเยาวชนเข้ามาเป็นผู้สำรวจและเฝ้าระวังในฐานะนักสืบสายน้ำเวลา1 ปีอาจยังไม่สามารถเปลี่ยนน้ำเสียให้กลับมาเป็นน้ำดีแต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่คนกลุ่มต่างๆออกมาช่วยกันน่าจะเป็นต้นทางที่ทำให้คลองแม่ข่ากลับมามีลมหายใจอีกครั้ง
จุดมุ่งหมายของเราก็คือว่าน้ำแม่ข่าจะต้องใสสะอาด จะต้องไม่มีขยะทิ้งลงน้ำแม่ข่าและจะต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งคลองแม่ข่า
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไม่ได้ทิ้งประชาชนไม่ได้ทิ้งประชากรเชียงใหม่ เรากำลังเชื่อมโยงกันแล้วเราแก้ปัญหาร่วมกัน อุปกรณ์นี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าเราสามารถที่จะร่วมกันคิดร่วมกันสร้างได้ แล้วก็พัฒนามันเองได้ เป็นการลดปัญหาที่จะปล่อยให้ชุมชนเขาแก้ปัญหาเอง
คลองแม่ข่าเนี่ยมันไม่ใช่ของชุมชน แต่จะทำยังไงให้ว่าให้คนส่วนกลางและสังคมได้เห็นว่าทุกฝ่ายต้องหันหน้ามาร่วมกันเพราะคลองแม่ข่าเป็นของทุกๆคน
ทางฝั่งภาคีแก้ไขปัญหาจราจรในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ทางโครงการได้วางโมเดลการแก้ไขปัญหาไว้ 3 ระดับคือ 1. การพัฒนากลไกการทำงานและกลไกสนับสนุน การสร้างฐานแนวร่วมประกอบด้วยระบบฐานข้อมูลการสร้างฐานแนวร่วมที่กว้างและยั่งยืนรวมถึงการพัฒนาแรงจูงใจ 2. กระบวนการวางแผนและดำเนินงานอย่างมีส่วนร่วมประกอบด้วยการจัดทำแผนแม่บทระบบสัญจรที่ยั่งยืนและความคิดริเริ่มเชิงยุทธศาสตร์และ 3. การกำหนดนโยบายสาธารณะประกอบด้วยพัฒนามาตรการและนโยบายสาธารณะ การแก้ไขปัญหาจราจรเมืองเชียงใหม่กลุ่มคนรักจักรยานได้เข้ามาช่วยทำหน้าที่ชักชวนชาวเมืองหันมาใช้จักรยานเป็นพาหนะทางเลือกในการเดินทางควบคู่กับการปลูกฝังเด็กๆให้รักและมีทักษะการใช้จักรยานขณะเดียวกันก็ร่วมผลักดันให้จักรยานเป็นวาระของเมืองรวมถึงการแก้ไขปัญหาจราจรเชิงพื้นที่ณถนนเจริญประเทศ ขณะที่ภาควิชาการก็ได้ผลักดันแนวคิดการปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะสี่ล้อแดงร่วมกับพี่น้องสหกรณ์สี่ล้อแดงเทศบาลและขนส่งจังหวัดแม้อาจยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาจราจรเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งระบบแต่ก็เห็นภาพของการวางรากฐานที่มุ่งให้ชาวเมืองหันมาใช้ยานพาหนะทางเลือกอย่างจักรยานควบคู่กับการปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะของเมือง
เราพบว่าเมืองที่ใช้จักรยานไม่ว่าจะในยุโรปหรือในเอเชียอย่างหลวงพระบางเป็นเมืองที่น่าอยู่ เราคาดหวังว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นเมืองที่ น่าอยู่แล้วก็น่ามาเที่ยวมากกว่าที่เป็นอยู่ ลูกหลานพวกเราก็เกิด เชียงใหม่โตเชียงใหม่น่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เหมือนกับที่มันเคยดีมาแล้วในอดีตแต่คนคิดว่าเป็นเรื่องล้าสมัย
จะดูเรื่องของการจัดการที่เกี่ยวเนื่องกับทางนักเรียนเป็นหลัก4โครงการ ซึ่งได้แก่โครงการถนนเส้นทางเดียวกันมาด้วยกัน เป็นโครงการที่ 1 โครงการที่ 2 ก็คือโครงการก่อตั้งสมาคมรถตู้รถขนส่งประจำโรงเรียนนะครับ แล้วก็โครงการที่ 3 คือโครงการก่อสร้างเส้นทางลัด ระหว่างถนนเจริญประเทศไปสู่ถนนช้างคลาน แล้วก็โครงการที่ 4 คือโครงการปิดถนนให้เป็นถนนกึ่งคนเดิน
ในปฏิบัติการครั้งนี้ภาคีแก้ไขปัญหาพื้นที่สีเขียวในนามเครือข่ายเชียงใหม่เขียวสวยหอมได้คิดโมเดลการแก้ไขปัญหา เรียกว่าระบบการพัฒนาพื้นที่สีเขียวระดับเมืองอย่างยั่งยืน แบ่งเป็น 3 ส่วน 1. การพัฒนากลไกการทำงานและกลไกสนับสนุน อาทิระบบข้อมูลไม้พื้นถิ่น ผังต้นไม้ใหญ่ เครือข่ายเรือนเพาะชำท้องถิ่น และการพัฒนาเครือข่ายหมอต้นไม้ 2. กระบวนการวางแผนและดำเนินงานอย่างมีส่วนร่วม อาทิการจัดทำแผนแม่บทพื้นที่สีเขียวของเมือง และความคิดริเริ่มเชิงยุทธศาสตร์ 3. การกำหนดนโยบายสาธารณะ อาทิ มาตรการส่งเสริมจูงใจ กองทุนพื้นที่สีเขียวของเมือง การขึ้นทะเบียนต้นไม้ใหญ่ และพื้นที่สีเขียวสำคัญของเมือง การแก้ไขปัญหาพื้นที่สีเขียวโดยเครือข่ายเชียงใหม่เขียวสวยหอม มุ่งเน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง ด้วยการให้ความรู้และการสร้างโรงเพาะชำท้องถิ่นขึ้นในโรงเรียนและในชุมชน ขณะเดียวกันก็เยียวยารักษาต้นไม้ใหญ่ที่ตกอยู่ในอาการป่วย ในนามเครือข่ายหมอต้นไม้อาสา ระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวทั้งในชุมชน และพื้นที่สาธารณะของเมืองได้มากขึ้น ขณะเดียวกันก็สามารถรักษาต้นไม้ใหญ่บนถนนสายสันกำแพงไว้ได้
เป้าหมายหลักของโครงการนี้หนึ่งก็คือว่าเราคุยกันว่าเราอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองเชียงใหม่ คราวนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เราก็จะต้องมีแหล่งที่เป็นต้นไม้ ที่จะเอามาสนับสนุนให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวได้นะคะ เลยทำให้เราตัดสินใจที่จะมีการทำเรือนเพาะชำเพราะเราคาดหวังว่าการทำเรือนเพาะชำนี้มันไม่ใช่แค่เพียงการเป็นแหล่งสต็อกกล้าไม้เท่านั้น แต่ทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่สีเขียว หรือการรักสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้น
ที่เรามองว่ามันสีเขียวสีเขียวจริงเนี่ย มันนับอายุให้มันยั่งยืนไม่ได้นะถามว่าตอนนี้เรามีความภูมิใจกับ ต้นไม้อายุ300ปีหรือ500ปีเนี่ย มันอาจจะเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะแต่ขณะที่มันมีต้นไม้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านต้นเนี่ย นะ ถามว่าเราจะทำให้มันมีอายุมากขนาดนั้นได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่ท้าทายเหมือนกันนะ
ในปฏิบัติการครั้งนี้โมเดลการแก้ไขปัญหาผังเมืองโดยเครือข่ายนักผังเมืองเชียงใหม่เรียกว่าระบบการวางแผนพัฒนาเมืองอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืนแบ่งกระบวนการทำงานเป็น 3 ระดับ คือ 1. การตรวจอาการป่วยเมือง คือการรวบรวมทุนความรู้และทุนทางสังคม การจัดทำข้อมูลพื้นฐานเมือง การสำรวจความคิดเห็นประชาชน การสำรวจและบันทึกสภาพพื้นที่ 2. กระบวนการวางแผนอย่างมีส่วนร่วมตั้งแต่การวางแผนระดับเมือง ระดับแขวง และระดับย่านพื้นที่ และ 3. เครือข่ายนักวิชาการเพื่อการพัฒนาเมือง หน่วยผลิตสื่อเพื่อสังคมระดับท้องถิ่น และสถาบันพัฒนาเมือง การแก้ไขปัญหาผังเมืองโดยเครือข่ายนักผังเมืองเชียงใหม่จากการระดมความคิดเห็นของชาวเมืองกลุ่มต่างๆเพื่อช่วยกันกำหนดอนาคตของเมืองเชียงใหม่กระทั่งได้แขวงศรีวิชัยเป็นแขวงนำร่องโดยเริ่มจากย่านนิมมานเหมินและสวนดอกสามารถออกแบบผังเมืองแก้ไขปัญหาแต่ละเรื่องโดยเฉพาะปัญหาจราจรที่จอดรถและเสียงดังรบกวนจากผับบาร์กระทั่งนำไปสู่การลงมือแก้ไขบางซอยทันที1 ปีที่ผ่านมาจากแนวคิดการสร้างผังเมืองภาคประชาชนวันนี้เครือข่ายนักผังเมืองเชียงใหม่พวกเขาทำสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว
เราเริ่มพูดกันแล้วนะคะว่าผังเมืองภาคประชาชนอย่างไร เพราะเราเห็นว่าการวางผังเมืองรวมที่ผ่านมาของเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันมีปัญหา เพราะว่าคนที่วางเขาไม่ได้เข้าใจลักษณะของเมือง
ทำยังไงจะทำให้ชุมชนลุกขึ้นมาตระหนัก หรือมีพลังและเราเป็นคนหนุนเสริม หรือมีการเกาะกันแน่น ๆ ระหว่างเครือข่ายของแม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐ ผู้คนที่เรารู้จักนะคะ ที่จะรวมตัวกันแล้วก็ทำงานกันต่อไปได้
ทั้งหมดคือ 1 ปีปฏิบัติการเปลี่ยนเมืองของชาวเชียงใหม่ แม้การแก้ไขปัญหาเมืองจำเป็นต้องอาศัยเวลา อาศัยทุนและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาตามบริบทของเมือง แต่1 ปีที่ผ่านมาก็มากพอที่จะพิสูจน์ความรัก ความเพียร และความร่วมไม้ร่วมมือที่ชาวเชียงใหม่มีต่อเมืองของพวกเขา ในฝั่งของเมืองต้นแบบในประเทศกับการจัดการปัญหาด้านต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะปัญหาขยะน้ำเสียและการจราจร ด้วยวิธีคิดและวิธีทำที่แตกต่างกันไปด้วยพื้นฐานปัจจัยสำคัญทั้งความรุนแรงของปัญหา ความหนาแน่นของประชากรและต้นทุนด้านต่างๆที่มีอยู่ในเมือง จากสถานการณ์วิกฤตขยะที่เกิดขึ้นตามเมืองต่างๆโดยเฉพาะเมืองใหญ่หรือเมืองท่องเที่ยว วันนี้หลายเมืองในประเทศข้ามผ่านมาได้แล้วเป็นต้นแบบเมืองจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพตั้งแต่ระดับอบต.เทศบาลตำบลและเทศบาลนครอย่างอบต.ดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ที่สร้างกระบวนการให้ชาวบ้านคิดและลงมือแก้ไขตั้งแต่ต้นทางผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกทั้งเข้มแข็งด้วยการจัดตั้งธนาคาร